ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติกับผมนายธีรัจชัยพันธุมาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาท่านประธานที่เคารพครับในเกี่ยวกับร่างรายงาน เรื่องของพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมก่อนรับหลักการของรัฐสภานั้นผมได้อ่านดู ผมไม่ได้ผิดหวังครับ ผมคิดว่ามันเป็นอย่างที่ผมคิดไว้อยู่แล้ว นั่นก็คือมันไม่ได้ทำอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมา มันไม่ได้มีคำตอบใดๆว่า จะมีการแก้ไขอย่างไร ที่พรรคฝ่ายค้านไม่ร่วมเป็นกรรมาธิการก็คิดว่าเป็นคณะกรรมาธิการเพื่อประวิงเวลาถ่วงเวลาเท่านั้น มันก็ไม่ได้ผิดหวังคือเป็นสิ่งที่คาดหมายได้ว่าจะเป็นอย่างนี้เช่นนั้น ใน รายงานฉบับนี้มีข้อโต้แย้งอยู่มากมายซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องเทคนิคซึ่งพูดกันเองระหว่าง ฝ่ายรัฐบาลกับวุฒิสมาชิก คุยกันเองตอบกันเองแบ่งเป็นสองฝ่าย เรื่องสำคัญเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 ที่ยืนยันไว้ว่าการแก้ไขจะต้องออกเสียงประชามติก่อนหรือไม่กี่ครั้ง เรื่องนี้ไม่ได้ยากเลยครับสามารถไปถาม คนร่างได้คือท่านมีชัยฤชุพันธ์ ก็ไปถามแต่ในนี้ไม่เคยมีการมาใส่เลยนะครับว่ามีใครบ้าง ไม่เคยเอาใส่ต้นเหตุในการร่างไม่ถาม นะครับเรื่องในส่วนของการร่างรัฐธรรมนูญไทยเพิ่มเติมเป็นการร่างทั้งฉบับจะแก้ไขได้หรือไม่ ก็ไม่มีการถามคนร่าง คนร่างหายสาบสูญไปแล้ว ก็ไม่ถามก็ไม่ถามสิครับในร่างที่เราไม่ถามผลคำตอบแล้วไม่มีก็คือเป็นคณะกรรมาธิการที่ประวิงเวลาถ่วงเวลาเพื่อไม่ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเท่านั้นเอง แถมพ่วงด้วยอะไรครับแถมพ่วงได้เอาข้อมูลมาไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญโดยคนที่ยื่นญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญเอง ใน25ใน21ไปยื่น21ใน25นะครับ ไปยื่นเพื่อขอศาลรัฐธรรมนูญตีความเพื่อจะถ่วงอีกต่อนึงอีก ย้อนกลับไปอีกอันหนึ่งครับย้อนกลับไปเมื่อ 7-8 เดือนที่แล้ว รัฐบาลก็มีการตั้งกรรมาธิการสภาตั้งกรรมาธิการศึกษาการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ศึกษามา 6-7 เดือน ข้อมูลตั้งขนาดนี้ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นคือกระบวนการถ่วง ประวิงเวลาในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ย้อนกลับไปอีกครับ ย้อนตอนหาเสียงเลือกตั้ง พรรครัฐบาลพรรคฝ่ายค้านเกือบทุกพรรค หาเสียงว่าจะต้องมีการแก้รัฐธรรมนูญเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ร่างมาโดยไม่ชอบ ย้อนกลับไปอีกตอนร่างรัฐธรรมนูญ การร่างรัฐธรรมนูญปี 60 ประชาชนที่คัดค้านถูกจับกุมดำเนินคดีไม่น้อยกว่า159 คน คนที่เห็นต่างไม่สามารถทำได้รัฐธรรมนูญดันทุลังออกมา กฎหมายมตินั้นอ้างเหลือเกินว่ามีการออกประชามติจะต้องทำมติก่อนแต่ประชามตินั้นช่อฉนที่สุด มีวาระซ่อนเร้นที่สุดปกปิดไม่มีใครโต้แย้งใครโต้แย้งถูกจับ แล้วนี่ประชามติที่ใช้ได้เหรอครับ แต่อ้างทุกครั้งนะครับว่าต้องลงประชามติก่อน รัฐธรรมนูญฉบับนี้ถึงมีการเอ่ยว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่แก้มาเพื่อพวกเราไม่ใช่แก้ทำมาเพื่อประชาชน นี่คือสิ่งที่ชัดๆแล้วทำไมถึงไม่แก้ล่ะครับนายกรัฐมนตรีบอกว่าจะต้องแก้ให้เสร็จเดือนธันวาคมจะแก้256ทำไมไม่แก้ทุกร่าง จะแก้256นี่เมื่อวานก็ฟังข่าวดูว่าวิปรัฐบาลบอกว่าจะแก้256วุฒิบอกว่ามีประมาณ100 ถึง 150จะแก้256แต่มาตราอื่นเราอื่นไม่แก้ ไหนบอกว่า ไม่แก้รายมาตรานะครับก็แก้สิครับ แก้รายมาตราหมด272นายกไม่ต้องเลือกนายกไม่ต้องเสียสละตัวเองแล้วครับมันดูดีเกินไปหล่อเกินไปแก้ไปเลยนะครับว่าไม่ต้องเลือกตั้งนายกสว มันตัดอยู่ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ มันยังมีแผนยุทธศาสตร์แห่งชาติ20 ปีที่ตั้ง กฎเกณฑ์กติกามาโดยมีนายทหารและกลุ่มทุนเข้าเป็นกรรมการ นโยบายต่างๆงบประมาณต่างๆไปอยู่สอดแทรกซอดในงบประมาณต่างนี้ทำให้ประเทศชาติไม่สามารถขับเคลื่อนไปอย่างอื่นได้ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงโควิดติดขึ้นมาเศรษฐกิจใช้ไม่ได้ต้องไปอยู่ในแผนยุทธศาสตร์แห่งชาติแล้วทำให้เป็นอย่างนั้น รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ยัง มีปฏิรูปประเทศคสช.คนของคสช.เป็นของเขียน มีกฎหมายด้วยประเทศซึ่งจริงไม่ใช่ครับ เขาเรียกว่ากฎหมายตามสั่ง เนื้อหาเป็นกฎหมายธรรมดาทั่วไปครับแต่ต้องอาศัยว่าต้องผ่านสภาแน่ๆต้องมีสว250คนแน่ๆจึงต้องมาใส่แล้วก็โหวตก็ยังไงก็ชนะฝ่ายค้านโต้แย้งอะไรไม่ได้ไม่ได้การออกแบบ ออกกฎหมายโดยปกติก็คือเป็นแค่ปฏิรูปประเทศไม่มีนะครับเป็นกฎหมายตามสั่งรัฐบาลต้องงานการยังไงก็ออกอย่างนั้นขึ้นมา รัฐธรรมนูญอย่างนี้ยังมีนายกที่ไม่ต้องมาจากการเลือกตั้ง ไปตั้งขึ้นมาเอาคนนอกก็ได้โหวตขึ้นมาเสียงในรัฐสภาเป็นหลัก ก็จะต้องทำอย่างนี้ ที่มาองค์กรอิสระก็เชื่อมโยงจากรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญกกต.ปปช.สร้างบาดแผลในกระบวนการยุติธรรมความยุติธรรมในประเทศไทยจนทำให้นักเรียนนิสิตนักศึกษาเขาทนไม่ได้ต้องออกมาตั้ง ออกมาประท้วงออกมายืนยันถึงอนาคตของเขาถ้าอยู่สังคมแบบนี้ มันอยู่ไม่ได้ มันยังอีกหลายหลายมาตราเรื่องมากมายที่มันทำให้ ประเทศชาติเราไปไม่ได้ไม่มีอนาคตเราแพ้เคยแพ้ญี่ปุ่นเราแพ้เกาหลีเราแพ้ไต้หวันเรามาแพ้มาเลเซียเราแพ้อินโดนีเซียอีกหน่อยเราแพ้กัมพูชาแพ้ลาว เพราะประเทศเราเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังเดินหน้าถอยหลังไป 20-30 ปี หาความเจริญก้าวหน้าไม่ได้เพราะรัฐธรรมนูญมันไม่เอื้อ ท่านประธานที่เคารพครับ การจะแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่มันไม่ได้แก้ด้วยเทคนิคกฎหมาย ท่านสมาชิกวุฒิสภาท่านสสฝ่ายรัฐบาลได้อภิปรายมาบอกต้องมีเทคนิคอย่างนู้นต้องให้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวรัฐธรรมนูญจะลงเนื้อหาไม่ได้ มันจริงเหรอครับ ต้องอย่างนั้นใช่เหรอครับ หรือว่ามันต้องแก้ที่หัวใจ ถ้าหัวใจของนายกรัฐมนตรี ต้องการจะแก้ไม่ต้องการสืบทอดอำนาจ ถ้าหัวใจของคนที่เป็นผู้มีอำนาจปัจจุบันคนที่รับประโยชน์จากรัฐบาลชุดนี้สวและแต่งตั้ง จากรัฐบาลสสที่สนับสนุนนายกได้รับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีต่าง ไม่ต้องการสืบทอดอำนาจเรื่องนี้แก้ง่ายได้มากครับเทคนิคเรื่องขี้ประติ๋ว ในร่างรัฐธรรมนูญที่บอกว่าในร่างรายงานนี้นะครับที่บอกว่า ไม่สามารถแก้ได้นะครับเพราะว่าเป็นการแก้ทั้งฉบับ รัฐธรรมนูญ ไม่มีไหนห้ามเลยว่าไม่ให้แก้ทั้งฉบับ แต่ก็ยังตีความดันทุลัง ตรรกะคล้ายศรีธนญชัยมากที่สุดนะครับตรรกะแต่ละคนที่ทำบางคนมีตำแหน่งทางวิชาการสูงแต่ก็ตรรกะคล้ายศรีธนญชัย นะครับบอกว่าแก้ไม่ได้ไม่มีกฎหมายห้ามและสามารถแก้ได้ แต่แก้นั้นต้องไม่ให้ขัดต่อมาตรา 255 อีกทั้งร่างมาตราทั้งอนุที่1ที่2ก็เป็นไม่ใช่แก้ทั้งหมด เพราะจะไปแก้เป็นการแก้แหละมาตราไม่ใช่แก้ทั้งฉบับเป็นการแก้ ต้องยกเว้นไม่ขัดต่อมาตรา 255 แต่ไปตีความบอกว่าแก้ไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้ ที่แท้จริงก็คือเจตนาที่แท้ใจแท้ๆก็คือขัดขวางไม่อยากให้มีการแก้ก็บอกมาตรงๆก็ได้ ในเรื่องการที่ต้องอภิปรายที่ต้องมีการประชามติก่อน รัฐธรรมนูญมาตรา 256 อนุ 8 อนุ 7 ก็บอกว่าหลังจากที่รัฐสภามีการลงมติเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะทูลเกล้าทูลกระหม่อมให้พระมหากษัตริย์ลงประมาพิไทยถึงไปทำประชามติก่อน ไม่เห็นมีบอกเลยต้องประชามติก่อนแรกแต่ก็ดันทุลังว่าต้องก่อนมากอำนาจรัฐสภารัฐธรรมนูญต้องประชาชนเคยมีประชามติไปแล้วแต่ประชามติจอมปลอมนะครับ ประชามติแบบที่หลอกลวงฉ้อฉลที่สุดกีดกั้นคนไม่ให้ที่เห็นต่างเข้ามาทำแต่อ้างทุกครั้งครับ อ้างสิ่งที่ไม่ชอบแล้วมาที่ชอบเกาหลังกันไปเกาหลังกันมา สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ทำให้บ้านเมืองประเทศไม่เดินหน้ามีแต่ถอยหลังลงคลองไปทุกทีต้องการเหนี่ยวรั้งประเทศให้ไม่ให้เจริญรุ่งเรืองลองถอดใจเลยครับอย่าอยู่เลยครับ ถ้าเราได้ผลประโยชน์จากรัฐบาลเป็นสว แล้วเราต้องไปรับใช้เขาฟังคำสั่งเขาเราไม่ละอายคนรุ่นหลังนะครับ ขณะนี้คนสองกลุ่มในประเทศมีอยู่ชัดเจนแตกต่างคือคนรุ่นผมขึ้นไป50 60 70อีกไม่นาน10ปี20ปี30ปีก็จะต้องจากโลกนี้ไป คนอีกรุ่นหนึ่งคือคนรุ่นใหม่15 16 17 20 30เขาเป็นคนรุ่นใหม่อีก20 20 30ปีเขาเติบโตมาเป็นเจ้าของประเทศอย่างแท้จริง คนรุ่นใหม่ได้รับข้อมูลว่ามากกว่าคนรุ่นเก่า เขาต้องการที่เปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญมาร่วมในการกำหนดประเทศไม่ต้องการใช้ปืน มาแก้รัฐธรรมนูญได้ ทุกท่านพูดมาต้องมีเทคนิคเยอะแยะแต่ทันทีทำไมถึง ทหารเอาปืนมาจี้และแก้ทั้งฉบับลบทั้งฉบับทำไมไม่โวยวายบ้างครับ ไปกลัวอะไรกับทหารนะครับหรือเป็นทาสรับใช้ได้ประโยชน์ ถึงกลัว แต่นี่มาอ้างเทคนิคโอ้โหสารพัดศรีธนญชัยชัดๆทำไมไม่แก้ เด็กรุ่นใหม่ที่ต้องเติบโตต้องทำลบความเห็นเขาไปใส่ร้ายเขาว่าล้มเจ้าบ้างไปใส่แรงนี้ ว่าต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศกลัวเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครอง ลองไปฟังเปิดหูเปิดตาไปนั่งฟังเด็กๆเขาปราศัยเขามีข้อมูลอย่างไร ผมยังไม่เห็นเป็นไปตามที่กล่าวหาเลยครับมีแต่ข้อกล่าวหาทั้งนั้นเลยครับ ผมจะเห็นเด็กเขาต้องการให้ประเทศดีขึ้นให้มีความโปร่งใส ให้มีหลักประชาธิปไตยให้มีผลประโยชน์ของประชาชนเป็นตัวตั้งไม่ใช่ของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เราลองไปเปิดใจรับฟังเปิดพื้นที่เขาเข้ามา ร่างรัฐธรรมนูญทั้ง6ฉบับที่บอกว่ารายมาตราจะไม่แก้อย่ากลัวครับอย่าเสียสละส่วนตัวผมไม่ต้องการแก้หลักการเลยครับ272ไม่ต้องเลือกตั้งนายกเอาทั้งหมดไปเลยถ้าใจถึงใจจริงถ้าจริงใจ แต่ถ้าไม่จริงใจท่านแบกรับความเสี่ยงไปเอง การตีความแบบศรีธนญชัยท่านต้องรับไป อนาคตลูกหลานต้องรับว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายท่าน ที่ท่านสร้างขึ้นมาเป็นคนตีความแบบศรีธนญชัยในการหยุดยั้งเหนี่ยวรั้งการแก้ไขรัฐธรรมนูญครับ